สวัสดีครับพี่น้องครับเช้านี้เราก็จะมาเปิดเตาดูนะครับหลังจากที่เราเผาไปเมื่อวานนี้โดยใช้ ไฟล่อหน้าเตาโดยใช้ถังน้ำมันครับจุดจุดได้ด้วยน้ำมันนะครับ มาดูผลงานนะครับว่าจะได้ถ่านมากน้อยขนาดไหนนะครับพี่น้องดูนะครับ อ่าเฮีย เผากันง่ายๆไม่ยุ่งยากครับเตานี้ทำเองได้ ดูนะฮะ จะได้เยอะมากน้อยขนาดไหนยังไงครับอย่าลืมจะเป็นขี้เถ้า โอเคครับไม้ ข้าวไม้สุดสวยสวยงามครับโอ้โหใช้ได้อย่างแจ๋วครับโอ้พี่น้องเห็นไหมฮะ อย่างแจ๋วเลยนะครับพี่น้อง สวยมากๆเลยครับไม้เป็นไม้โอ้โหสวยงามครับ แข็งแกร่งนะฮะ ทีนี้เราจะมาทดสอบว่าถ่านอย่างเงี้ย สามารถเอาไปทำเป็นถ่านแก๊สกะลา ถ่านถ่านได้ไหมครับถ่านแก๊สนะครับจะได้ไหมฮะ ไม้ทุกอันสุกหมดแล้วครับพี่น้องแจ๋วนะฮะ ท่อนใหญ่ๆก็สุกแล้วครับนี่ฮะ สวยงามสวยงามนะครับใช้ได้ใช้ได้แจ๋วครับแจ๋ว แต่นี้พบอาการนะครับคือ ถังเรารั่วนี่นะครับเนื่องจากเราไม่ได้นานๆเผาทีฮะช่วงนั้นมันหาไม้ยากนะครับ นี่ก็คือไม้มะขามนะครับที่เห็นนี่คือไม้มะขามทั้งนั้นนะครับก็จะ น่าจะเผาได้อีกประมาณสักสองเตานะครับพี่น้อง นี่นะฮะ ใช้เวลาเผามาถึงสามชั่วโมงนะครับได้เนื้อไม้อย่างดีแล้วครับนี่ฮะ แจ๋วนะฮะโอเคนะครับเราจะเก็บบรรจุถังนะครับ บรรจุกระสอบขายนะครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ